ซี ทุกๆท่านนะคะเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพรพารวยเนาะค่ะ ค่ะแอดก็กลับมาลานถ้ำคือเก่าเด้อค่ะว่าสิเมื่อบ้านแล้วก็บ่ได้เมื่อนะคะเห็นปู่ออกมาอีกก็ ถ่ายทอดให้ เอฟ ซี เบิ่งก่อนนะคะเด้อว่า เอฟ ซี ลางคนก็ถามว่าปู่ไปไสน้อมื้อนี้ว่าซั่นค่ะค่ะปู่ไปเฮ็ดธุระเด้อค่ะเด้อเพิ่นก็ ค่ำๆเพิ่นก็ออกมาลานถ้ำคือเก่าค่ะ เอฟ ซี อ่าหวัดดีงามๆนะคะ เอฟ ซี หนึ่งท่านค่ะที่เขามาเป็นกำลังใจให้ทางช่องเนาะค่ะ พอดีปู่เพิ่นออกมาลานถ้ำแอดก็เลยมาถ่ายทำให้เบิ่งอีกเนาะค่ะ เกาะติดสถานการณ์ยูเมะ สวัสดีค่ะอันนี้หลานปู่เด้อค่ะอันนี้หลานปู่ค่ะ ยูเมะคนสวย ค่ะปู่เพิ่นก็ได้ออกมากับแม่ครูเด้อค่ะเด้อ เอฟ ซี ค่ะ ค่ะแม่ครูสวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า
ค่ะนะคะแม่ครูคนสวยและใจดีมากๆค่ะ ค่ะเพิ่นซื้อแนวกินมาส่งสร้างเด้อค่ะ เอฟ ซี ค่ะ พรพารวยก็ติดทุกสถานการณ์นะคะ แม่ครูเพิ่นซื้อแนวกินมาไว้ให้สร้างเฮ็ดกินนะคะเนี่ย ค่ะเดี๋ยวมื้อหน้าแอดพรพารวยก็สิได้เอาเต็นท์มากางนอนอยู่เป็นหมู่สร้างนี่แหละค่ะ หาแนวทางดีๆ ค่ะพ่อสวัสดีค่ะ
อ่าสบายดีสบายดีสบายดี
ค่ะ เอฟ ซี ลางคนคือฮอดปู่เด้อค่ะบ่เห็นหน้าปู่มื้อนี้ว่า
บ่โอ้โหอาสิเห็นซะสั่นมื้อนี้ <laughs>
<laughs> ว่าปู่ไปไสน้อแอดพรพารวยว่าซั่นว่า
โอ้ข้ายากอยู่ลูกข้ายากอยู่ทั้งรับแขกแขกมาหาจากอำเภอกุมภาวะปี
อ๋อค่ะ
ว่าสิออกมาแล้วล่ะบัดนี้ข้ายากน้ำเรื่องรถพอมื้อเช้าไปโอนรถตู้
ค่ะ
อ่าไปที่ขนส่งไปโอนรถตู้เป็นที่เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว อ่าบัดนี้ก็กลับมาก็ว่าสิออกมากะข้ายากรับพี่น้องป้องไปเพิ่นมาหาหลายที่หลายทางแล้วลูกนะ
อ๋อค่ะ
อ่าหลายที่หลายทางเลยว่าบัดนี้มาเลยค่ำมาปานนั้นเขาเจ้าเมื่อดินี่ เขาเจ้ากลับแล้วก็เลยออกมาเฝ้าอาหารการกินมาให้สร้างทั้งหลาย ย่านบ่มีในอยู่ในกินกัน อ่าพออยู่นี่มันอยู่กลางดงกลางป่าเด้ มันอยู่กลางดงกลางป่าก็เลยหาแนวอยู่ในกินมาไว้ให้สร้างบ่ให้เพิ่นออกไปทางใดให้เร่งเฮ็ดงาน อ่าให้มันทันวันที่ อ่า ถ้าสามหาเฮาเฮ็ดงานเฮ็ดการหาสร้างเขาเอามาติดตั้งนี่สิมีหม่องขี้หม่องเหี่ยวกันนะลูก
ค่ะพ่อ
อ่าสิมีหม่องขี้หม่องเหี่ยวกันเด้อ เออเอาเบิ่งไปเรื่อยๆนั่นสร้างกำลังเฮ็ดห้องน้ำมื้อนี้ก็ถือว่า ได้สมบูรณ์แบบแล้วมื้ออื่นก็คือสิมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆไปเรื่อยๆอยู่ อืม ยิงทั้งพุ่นไว้ก่อนบอกจับเลย อืม เออยิงพุ่นไว้ก่อนเอาจับไว้ก่อนนะตาแดงจับไว้ก่อน
ไม่ตำรวจลงมาเนี่ย
เออ <laughs> แต่ว่าค่ายากช่วงนี้ว่าที่จริงว่าบ่อยากนั่นหรอกมันพอดีก็พี่น้องเพิ่นมาทางไกลเฮาก็สิว่าจั่งใดเนาะเขาเจ้าออกบ้านมาแล้ว ออกบ้านมาแล้วก็เลยได้ถ่าให้ญาติมันคำแต่มันคำทั้งนี้ก็เลย พอดีแล้วพระละปาปังแล้วก็เลยนะออกมากันนะหาพี่หาน้องกันนะว่าซั่นแหละบอกลูกบอกหลานนั่นน่ะอืมมีผู้ใดออกมาแน่ล่ะมื้อเนี่ย
มื้อนี้มีแต่พรพารวยปู่
โอ้มีแต่พรพารวยมาผู้เดียว
ค่ะ
เออดีแล้วล่ะได้ไปหาทางอื่นเนี่ย <laughs> เออแต่ไปทางวัดพระตวงก็ว่าพระตวงแล้วว่าแล้วปล่อยเลขปล่อยเบอร์แล้วลูก
โอ๊บ ค่ะ ไปแล้วค่ะ ไปอยู่ค่ะปู่มื้อเช้านี้ค่ะ
โอ้ ไปอยู่มันบ่โอ้อ่าพอบ่ทันได้เบิ่งมีเวลาเบิ่งดอกว่าลูกได้ตัวใดบุเนี่ย
ค่ะไปอยู่ค่ะ ค่ะ
แต่สิไปเบิ่งผู้ใดอยู่ในท่อนโทรทัศน์พุ่นล่ะเขาสิไปเบิ่งเด้อลูกเด้อ
ค่ะพ่อ
เขาสิไปเบิ่งเอาติดตามไปเรื่อยๆลานธรรม
ค่ะ
ตอนนี้ก็ใกล้เข้ามาแล้วห้องน้ำมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
ค่ะ ผู้ลางคน
เหลืออีกเหลืออีกห้าสิบเปอร์เซ็นต์อืม
ค่ะ เอฟ ซี บางท่านก็บ่เห็นหน้าปู่มื้อนี้แอดพรปู่ไปไสน้อว่าซั่น
<laughs>
ค่ะ
ยากหลายแต่เช้าพุ่นละลูก
ค่ะ
กินข้าวเช้าแล้วก็ทาทาของที่สั่งมาของที่สั่งมาที่สีเสียวมาลงร้านทำนี่ล่ะแล้ววันนี้ก็มี เอฟ ซี สั่งของมาให้อีกก็ได้ทาเคอรี่ทาเคอรี่เสร็จแล้วเราก็ประมาณเกือบสี่โมงกว่าห้าโมงไปขนส่งลูก
ค่ะพ่อ
ขนส่งบ่ายโมงบ่ายสองก็เลยไปทำหน้าที่ของตัวเองหลายโมงลูกก็เลยกลับมากับพอดีมีพ่อแม่เพิ่นถือเลขสิบเจ็ดพุ่นล่ะ
โอ้ ค่ะ
ตั้งแต่สิบเจ็ดพุ่นล่ะเพิ่นค่าใจเพิ่นเพิ่นบ่ได้เอาเงินมาถวาย
โอ้ ค่ะ
มันเป็นว่ากูบ่ถวายปู่นี่บ่กูคือบ่ถือเลขคนว่านะ <laughs> เอาผัวเพิ่นเลยฝากพากันมา
ค่ะ
เพิ่นเลยฝากพากันมามาแล้วก็เลยเออเอาดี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 ไว้ซั่นล่ะแม่เอ้ยไว้ซั่นแหละเพิ่นก็เลยเงินมาซอยเอาปัจจัยมาซอยเออสีอย่าบอกจักหน่อยเด้อสีสเปรย์บ่อันเดียวกันบ่คือหมดโอ้
ค่ะ
ผมเก็บสีเฝ้าวัด
โอ้ผมเก็บสี
อืม
เอาสร้างของหามันเถอะอืมสร้างอีหยังมาแน่ล่ะมือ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 เสามือเสา
คนพี่บินเลยจ้ะ
ฮะ
ไม่บิน
อ๋อมีอีหยังแน่ที่จะออกมาน่ะฮะว่าก็ทำงานอยู่พี่เด้อาจารย์เอกแล้วบ่ได้ยากเด้
พี่ อยู่ไหนพี่แม่
เราทำงานอยู่คำว่าคอมเมนต์เด้อ่าเอกทำงานอยู่คำว่าคอมเมนต์เด้
แปดฝามันเรียบร้อยแล้ว
มาแล้วมันบ่
ว่าเสียมาส่งวันที่ยี่สิบพุ่น
อ่า
โอ้โหบ่ทันเนื้อกันป่านนั้น
เสาได้ละบัดเนี่ย
เสาเห็นละรอละ
อ่า
ประมาณบ่เกินวันที่ยี่สิบ
เออเออเออ
เพราะว่ามันเขาเคลียร์ภาพพื้นดินละ
อืม
เป็นตะโกงตะแกรง
อันอันที่ที่ที่แกะเรื่องๆนี่คือเข้ามาก่อนแล้ว
เออสมมันบ่สมมันขาดมัดทรงอันอันสมยาวๆดิ
อืม
พวกเรียกพวกกันเนี่ย
อันนี้เขาเขามาส่งแล้วบ่เนี่ย
เออมาส่งไว้ละ
อันนี้อันนี้เหลือแต่ซุ้มนี่
อันนี้ข่อยเอามาเนี่ยสมมันเนี่ย
อ๋อเนี่ยเนี่ยเออเหลือแต่ซุ้มที่เขาบ่ทันมาส่งให้
เออเออเออ เอามาแล้วแต่สมมันเอามาเบิดแล้ว
เอาเอามาบ่แล้ว
เออมาเบิดแล้วเอาเจ้าเก็บไว้ล้วน
อืมอืมอืมอันนี้เหลือแล้วที่ข่อยโอนเงินเมื่อเช้าแม่นบ่เนี่ย
เออ
เออห้าพันสี่ร้อยแปดสิบบาทเนี่ยเนาะเออ
เออนั่นแหละ
เก็บไปเสียไปสั่งของลูก
เก็บไว้ก่อน
ค่ะ
ไปสั่งของเงินเมื่อเช้านี้เป็นเงินทั้งหมดห้าพันสี่ร้อยแปดสิบบาท
ค่ะ
นะมือละหมื่น
เอาครบเบิดเลยละยังก็ได้บ่เนี่ย
มือละพันเออเออบัดนี้ก็สิค่อยเฮ็ดไปตรงนี้มันแล้วก่อนนะลูกนะ
ค่ะพ่อ
อาสุผู้สุคน อ่า ถ้ารอฟัง อ่ามันสิเป็นสันใด <laughs> หอดเวลาหอดมือหอดเว้นพุ่นละลูก อ่าตอนนี้ก็กำลังเล็งหน้าเล็งหลังอยู่อันนี้เก็บไว้ เพราะว่าสิได้เบิ่งว่ามัน การลงทุนลานถ้ำเนี่ยมันสิเบิดหลายปานใด
ค่ะพ่อ
เออมันสิพอบ่คันบ่พอสินั่งท่าซะก่อน
<chuckles>
อ่าสินั่งท่าซะก่อนจนกว่าว่ามันสิพอพุ่นล่ะ
สนเลยสนถึง
ว่าสิเฮ็ดไปเรื่อยๆเฮ็ดไปเรื่อยๆ เอาตามมาตามคันเลยตามคันเลยจานแดงเออนั่นแหละ อ่า
พอดีเนาะฟองเนาะ
เออพอดีพอดีเอาฟังพอดีมีอากาศหายใจนะ
ฟองอากาศ เพื่อไว้ให้ฟองอากาศเนาะ
อืม อ่ามีอากาศหายใจว่าซั่นก็บ่ได้
มันสิมืดโพด
มันทึบหลายก็บ่ดีบ่มีอากาศหายใจ <laughs> เออ
มันดีโพดตัวนี้ น้ำนี่ดีไร
เออ มีอากาศหายใจแหน่จักหน่อย
เมื่อมันเสียดินใหม่
เรื่องเอาดินมาให้อีก อ่า
ค่ะพ่อค่ะขอบคุณหลายๆเนาะพ่อเนาะค่ะค่ะ
อ่า ไปไปยินดีมีแห้งจะเปิดทุกคนนะผู้ใดเข้ามาเบิ่งช่องพรพารวยนะให้รวยสมใจนะลูกนะ ให้รวยสมใจได้ฟังวันที่สิบห้าหน่อยนะมีเวลาดูออกลูกเด้อ
ค่ะ ค่ะค่ะสาธุสาธุค่ะพ่อค่ะ
อ่า
ค่ะค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นความคืบหน้าของลานถ้ำปู่เฮาเนาะค่ะ เอฟ ซี ค่ะ
มันเขาเก่งกงแก่โพด ต้องขยับลงมาอีกจักหน่อย
ค่ะสำหรับแนวทางของปู่สามตัวนั้นก็สิ เป็นห้าแปดสี่เด้อค่ะ เอฟ ซี เด้อค่ะ ค่ะกับอีกอันหนึงก็ที่เพิ่นไปขอแม่ตะเคียนอยู่วัดอะ วัด ดงนาเพิ่นเนาะค่ะอยู่วัดดงนาเพิ่นนั่นก็สิเป็นสี่สองลางเด้อค่ะ อันนั้นเป็นเพิ่นขอแม่ตะเคียนเนาะค่ะก็เอาไว้ไปพิจารณาได้เด้อค่ะเด้อสี่สองหั่นค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ค่ะสำหรับเลขสามตัวปู่ก็เป็นห้าแปดสี่คือเก่าเด้อค่ะ ซึ่งบ่มีการเปลี่ยนแปลงแต่อย่างใดเด้อค่ะ เอฟ ซี เด้อสำหรับเลขสามตัวปู่นั่นค่ะ ห้าแปดสี่ก็ยังห้าแปดสี่อยู่คือเก่าเด้อค่ะ เอฟ ซี เด้อ ค่ะสำหรับเลขที่เพิ่นขอแม่ตะเคียนเนาะค่ะ ขอแม่ตะเคียนนั่นก็สิเป็น สี่สองลางเนาะค่ะแม่ตะเคียนเนาะค่ะซึ่งเพิ่นปู่เพิ่นก็ได้บนไว้เด้อค่ะเด้อว่าสิเฮ็ดหอเฮ็ดโฮงเฮ็ดศาลให้แม่ตะเคียนใหม่เนาะค่ะถ้าสี่สองแตกนั่นก็ค่ะก็เอาไว้ไปพิจารณาเนาะค่ะ หยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ได้เด้อค่ะ เอฟ ซี เด้อ
หัวสันๆพูดใส่กันมันก็มีแห้งดัน
ค่ะบัดนี้แหละค่ะ ปู่สิได้ฟ้อนอีกเด้อค่ะคันมันสี่สองมาล่างสำหรับเลขที่เพิ่นแนวทางที่เพิ่นขอแม่ตะเคียนไว้เนาะค่ะ ถ้ามาสี่สองปู่สิใส่ชุดนาคเด้อค่ะ ใส่ชุดนาคไปรำให้แม่ตะเคียนเพิ่นเนาะค่ะ แล้วเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นยามเพิ่นอยากลงมาเล่นเพิ่นก็สิบ่มีหอโรงอยู่ก็เป็นศาลหั้นเนาะค่ะเนาะเป็นศาลก็ปู่ก็ว่าสิเฮ็ดให้เพิ่นเด้อค่ะ ถ้าเลขสี่สองล่างแตกค่ะ ค่ะ เอฟ ซี ท่านใดได้เบิ่งมื้อนั้นก็สิได้เห็นอยู่เนาะค่ะเนาะสี่สองล่างเด้อค่ะเด้อสำหรับเลขแม่ตะเคียนสำหรับเลขปู่เฮานั่นสิเป็นวันที่สิบห้าตอนค่ำๆเนาะค่ะกลับจากวัดอาจารย์ดาวแล้วค่ะก็สิได้ปล่อยให้เบิ่งพร้อมๆกันนะคะ ซึ่งแอดพรพารวยก็ขอฝากช่องน้อยๆเด้อค่ะเด้อพรพารวยไว้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพรพารวยไว้เด้อค่ะ ซึ่งพรพารวยก็สิติดตามปู่ไปทุกที่ที่ปู่ไปเนาะค่ะเฮาก็สิอันใดปู่อนุญาตก็พรพารวยก็สิได้ถ่ายทำให้ เอฟ ซี เบิ่งเนาะค่ะถ้าถ้าแอดพรพารวยถ่ายทำนั่นคือว่าปู่อนุญาตเด้อค่ะ เอฟ ซี เด้อค่ะ เพราะฉะนั้นก็อยากฝากถึง เอฟ ซี เนาะค่ะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เด้อค่ะเด้อพรพารวยก็สิได้รายงานทุกระยะระยะเด้อค่ะว่าฮอดไสแล้ว ซึ่งมื้อวันที่สิบห้าแอดก็สิขึ้นรถตู้ไปกับปู่เนาะค่ะ ไปถ่ายทำอยู่สองบ่อนเด้อค่ะ เอฟ ซี เด้อค่ะ ช่วงเช้ากับช่วงแลงเนาะค่ะ เอฟ ซี ค่ะก็สิมากลับมาห้องพระปู่หรือว่าสำนักปู่เพิ่นก็สิได้ปล่อยเลขแอดก็สิฟ้าวไลฟ์สดให้เบิ่งทันทีเลยเด้อค่ะ เอฟ ซี เด้อค่ะสำหรับ เอฟ ซี ที่เข้ามาเบิ่งมาชมให้กำลังใจทางช่องพรพารวย พรพารวยก็ขอขอบบุญขอบคุณอย่างสูงนะคะเด้อค่ะ ช่วงโควิดนี้แอดก็อยากให้ เอฟ ซี ทุกท่านโชคหมานเนาะค่ะเนาะจังใดก็ฝากหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ถ้าเสี่ยงโชคนำเด้อค่ะสำหรับสี่สองปู่ก็มักอยู่เด้อค่ะ ปู่ก็มั่นใจนำอยู่ค่ะ เลขสี่สองเพิ่นก็จังได้ลั่นวาจาไว้เนาะค่ะ ว่าสิได้ใส่ชุดนาคไปรำถวายเนาะค่ะนั่นก็ให้ เอฟ ซี ก็อย่าพลาดเด้อค่ะหยิบจับไว้เด้อค่ะเด้อมันบ่แน่นอนเนาะค่ะ ค่ะ ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดเนาะค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ฝากไว้พิจารณาเนาะค่ะถูกผิดบ่ว่ากันเนาะค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ซึ่งทางแอดพรพารวยเสนอไปนี่ก็อยากให้ เอฟ ซี ทุกท่านมีโชคมีชัยเนาะค่ะ ได้ปลดหนี้ปลดสินเนาะค่ะ ก็อยากเสนอแนะในทางที่ดีๆไปให้เนาะค่ะ แต่ก่อนอื่นก็ใช้พิจารณาเบิ่งก่อนเนาะค่ะว่า เอฟ ซี เป็นตาลงทุนบ่จั่งซี้ค่ะ ถ้า เอฟ ซี เสี่ยงเบิ่งแล้วว่าฝันดีหรือหยังจั่งซี้ก็ลองจวดจ๊าดไปโลดเด้อค่ะ แต่ถ้าเฮาบ่มักเฮาก็ผ่านเนาะค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ค่ะ สุดท้ายนี้
สามห่อบักใหญ่ๆพุ่น
แอดก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะค่ะเนาะค่ะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจเด้อค่ะเด้อ
โอ้อยากกินมาม่าเด้แสดงว่าแต่ละเอาเอากินออกมาตัว
ว่าเสมันมาเขาก็มีหงไว้แต่ก็ใครก็ทอดเอา
ค่ะสำหรับเลขปู่เฮาสามตัวนั้นที่ไปมื้อนั้นไปปู่ฤาษีส้มปล่อยนั่นเนาะค่ะก็สิเป็นห้าห้าแปดสี่เด้อค่ะ เลขสามตัวเพิ่นเด้อค่ะ แล้วก็สำหรับเลขสองตัวที่มาขออยู่ดงนาเพิ่นนั่นก็สิเป็นเลขแม่ตะเคียนเนาะค่ะนั่นเพิ่นก็ขอเนาะค่ะ ปู่เพิ่นก็ขอได้เว้าไว้หลายอย่างอยู่ค่ะ เอฟ ซี ก็ที่ว่าปู่เพิ่นก็มักคือกันอยู่ค่ะ ปู่ก็หยิบจับลอตเตอรี่เกลี้ยงเบิดคู่แผงเลยเด้อค่ะมื้อนั้นสี่สองเนาะค่ะ เอฟ ซี ค่ะก็จังไดก็ฝาก เอฟ ซี พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ถ้าเสี่ยงโชคเนาะค่ะ ค่ะสำหรับไลฟ์สดนี้แอดก็ขอจบไว้เพียงส่ำนี้เนาะค่ะ เอฟ ซี ขอให้ เอฟ ซี พรพารวยทุกท่าน โชคดีมีชัยตลอดปีตลอดไปเด้อค่ะเด้อสุขภาพแข็งแรงค่ะร่ำๆรวยๆค่ะ เอฟ ซี ค่ะ สวัสดีค่ะ
ยังหน่อยกาตีทั้งแล้วกาเตรียมลุ่มไม่ยังหน่อยนะแล้วก็พ่อพูดไป
ค่ะสี่สองนั่นก็มั่นใจเด้อค่ะ ปู่เหมาเกลี้ยงแผงเด้อค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ค่ะส่ำนี้เนาะค่ะเนาะค่ะ สวัสดีค่ะเฮงเฮงรวยๆจ้า
มันมาคนก็อยากใส่มันทั้งเตรียมลุ่มมันเออนั่นละคันแล้วว่าเท่าไหร่